พี่น้องเอ๋ย คบคนให้เบิ่งหน้า ขาวงามงามอย่าฟ้าวเชื่อ บัดเมื่อขมเคียดแค้นสิอุกอั่งเอาทรวงซั้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนล กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลข ผู้เก่าผู้เดิมรายงานโตเนาะค่ะ แอดมิสเตอร์บอลพี่น้อง งบน้อยงวดแรกเนาะค่ะพี่น้อง เลขลับวงใน ผอ.สั่งล็อกเลขหลุดวงใน งบน้อยวัดใจจัดมาในคลิปนี้ และก็แนวทางแอดนางฟ้าใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องคะ นำมาฝากมาต้อนกันในคลิปนี้ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดลัดดานำเนาะค่ะพี่น้องคะ ถึกอกถึกใจกะจัดเด้อพี่น้อง ขัดใจกะแค่ปล่อยผ่าน เฮาไปเบิ่งข้อมูลแนวทางกันเนาะค่ะพี่น้อง มาเริ่มกันที่ซื้อหวยยังโยม 384 849 84 49 และ 93 เนาะค่ะ สำหรับซื้อหวยยังโยมเนาะค่ะพี่น้อง ข้อมูลแนวทางมักกะตาม ขัดใจปล่อยผ่านเด้อพี่น้อง เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ย้ำคือแนวทางเด้อพี่น้อง บ่มีไผรู้ว่าเลขสิออกอิหยังเนาะค่ะ มาต่อกันที่นางฟ้าใจเกินร้อย แนวทางบนเพิ่นก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ฟันที่ 9 09 19 29 เน้นๆ หนักๆ 49 59 549 749 759 709 729 เนาะค่ะ แนวทางเน้นบนค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่ชุดล่างของเพิ่นฟันที่ 7 และ 2 พี่น้อง 74 70 78 เน้นหนักๆ 72 และ 92 กันเบิ้ลที่ 77 และ 22 แนวทางล่าง จวดกันที่ปักหลัก 10 ล่างเนาะค่ะพี่น้อง เด่นที่ 1 โอ้ย 2 3 และ 6 เนาะค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยอ่านผิดเนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับปัก 10 ล่าง มาต่อกันที่แอดมิสเตอร์บอลพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้เจาะเน้นๆ มาเป็นงวดแรกเนาะค่ะพี่น้อง บนวิ่งที่ 9 992 92 ล่างวิ่งที่ 4 14 เม็ดเดียวแคนๆ มาตามต่อกันที่แอดแดงพี่น้อง บนเด่นที่ 7 70 71 74 4 7 0 ล่างเด่นที่ 0 07 และ 08 เนาะค่ะพี่น้องขอให้โชคดี1กุมภา จวดกันต่อที่เด็ดข้างในเนาะค่ะ 08 และ 98 มังกรเขียวพารวย เลขปลดหนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตามต่อกันที่ลับวงในพี่น้องคะ 908 90 และ 98 เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางลับวงใน ส่วนมากลับวงในให้มาเด่นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะตามต่อกันที่มะยมแดงเด่นที่ 9 90 92 93 เม็ดเดียว 91 991 091 191 ขอให้มาขอให้โดนสำหรับสายแลนเก่าเนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แอดวูดพี่น้อง ล่างเด่นที่ 9 และ 5 91 85 95 96 กัน 98 และ 65 เน้นๆ 2 หางพี่น้อง 91 และ 95 เนาะค่ะพี่น้องคะสองหางเท่านั้นเลขล่างเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกันบนน้ำกระจัด แนวทางปลาม่วงพี่น้อง 885 785 85 78 76 และ 07 เนาะค่ะ85ตัวแอดระดากับมักเด้อพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะเพราะว่าเป็นเลขดังซื้อบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ขอให้โชคดีเนาะค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แนวทางของไอติมเนาะค่ะตอนแรกเพิ่นให้เด่นที่8เนาะค่ะก็คือรูด8อันเบิดปิดเบิด เพิ่นก็เลยมาให้สูตร2เด่นที่3 31 34 235 635เนาะค่ะพี่น้อง แอดก็อยากฝากเลข1ชุดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะค่ะ431พี่น้องลูกชายแอดสิไปบวชแล้วเพิ่นไปจุดธูปเลขขึ้นมือเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เลขชุดหลุดวงในเนาะค่ะ908 08 09และ98ที่แอดบอกว่าเลขหลุดวงใน ให้มา08กันเนาะค่ะพี่น้องคะ มาปิดท้ายคลิปนี้กับผอ.สั่งล็อกชุดกันเนาะค่ะพี่น้อง งวดใหม่เพิ่นก็ปล่อยมาแล้วพี่น้องเพิ่นฟันที่0เนาะค่ะล็อกแล้ว0บนเนาะค่ะ308 08 38และ30เลขล็อกมีจริงสายในเขารู้กันดีเนาะค่ะเซฟไว้ก่อนออกเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางคลิปนี้จบลงแล้วหวังว่าคงสิถูกใจบ่หลายก็น้อยอย่าลืมเลขหนึ่งหางที่แอดฝากไว้เนาะค่ะ431เนาะค่ะแอดก็จัดเป็นที่เรียบร้อยบัดหา ได้ค่ากับข้าวมื้องานบวชเนาะค่ะพี่น้องคะขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆก็ขอให้มีความสุขทุกทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า